เลยครับพี่น้อง ทีมทีเดียวสามดอกเลยครับ เพราะว่าผู้คนมาหาก่อนก็หลายคนแล้วนะครับอู้ดอกงามเลยครับพี่น้อง ครับ อีดอกหนึ่งงามๆครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทางไกลทางไกลพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาวุสุภสุคนครับวันนี้ก็มาพอกับช่องเลาะป่า channel ในเสาร์มืดของวันที่ยี่สิบห้าน้องตายเนาะ
แม่นจ้า
ครับผมกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้บาจอยว่าพี่พาน้องไปการเฮ็ดเนาะครับเนาะ ป่าบ้านครับผมป่าบ้านหนองแปกตำบลในคามอำเภอบุญริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ กับไปรุ่นไปชมก็บาจอยครับมาชิโสสิมันสำไหนเนาะครับเนาะไปกันนะครับ
มื้อนี้น้องต่ายบ่ได้ไปเด้อจ้าพี่น้อง
เอาครับพี่น้อง ดอกแรกแห่งมันห่อครับ ขีดกอดอกงามครับพี่น้องบู๊ย สุดยอดเลยครับ นี่อีกดอกหนึงครับผมใกล้ๆกันครับ วันนี้มากับสหายสี่ขาเด้อครับพี่น้อง น้องดำ น้อง หลงแล้วก็ น้องโบนะโอ้ครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเห็ดผงไข่นะครับเนาะ อู้ดอกงามเลยครับพี่น้องเด้อ อู้แต่ว่ามันกินขาอันนี้ไว้แล้วครับ เอาครับพออีกแล้วครับ ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง อู้ยครับพี่น้อง ดอกนี้สีแดงดีงามดีแฮะครับพี่น้อง อุ้ยดอกนี้ครับ แม่แม่ครับ สุดยอดเลยครับผม อุ้ยงามๆครับ ตอนนี้เพิ่นจะอยู่ใต้ขอนไม้ครับผม อุ้ยดอกงามดีอยู่เด้อครับเด้อ อุ้ยดอกนี้ก็สวยงามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อู้สีแจ่มดีแฮงครับดอกนี้ สีสวยเลย ดอกนี้ก็ อุ้ยบานนะครับแต่ว่าขาใหญ่ขนาดครับพี่น้องบุ้ย ขาแบบใหญ่เลยครับ อุ้ยครับพี่น้อง รูมนี่งามเลยครับ อืม ครับพี่น้องมันก็มาหากันครับ รถสองคันสามคัน กำลังไปนะครับเนาะ สวนกันไปสวนกันมาอยู่ครับ แต่ว่าบอจอยกับพอกันครับยังมีหน่อยเป็นก็เหลือไว้ให้อยู่ครับเก็บกันเลยครับพี่น้อง ก็จะมีดอกที่เพิ่นบ่เห็นคือกันครับผม ขอ อีกดอกหนึ่งงามๆครับพี่น้อง โอ้ย ดอกนี้งามครับสุดยอดเลย ดอกนี้ก็ใช่ย่อยครับพี่น้องโอ้ยอลังการความงามเด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้ย สุดยอดเลยครับครับพี่น้องดอกนี้เพิ่นก็จะแบบออกเป็นบานแน่นะครับเนาะ แต่ว่าคันนี้ใส่ได้อยู่ครับพี่น้อง งามอยู่ครับ นี่ครับดอกจุ่มๆครับผม ครับ พี่น้องบรรยากาศป่าเห็ดบ้านเฮาครับผม อุดมสมบูรณ์เด้อครับเด้อ พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ เหลือตาเพิ่นครับพี่น้อง เพอเพิ่นบ่เห็นนะครับเนาะ ดอกนี้เป็นของบ่าวจอยครับ เพราะว่าผู้เพิ่นมาหาก่อนก็หลายคนแล้วเนาะครับเนาะอู้ดอกงามเลยครับพี่น้องโอ้ย สีสันสดใสสวยงามไหมครับพี่น้องอุ้ยดอกงามๆเลยครับ พี่น้องมันมาหาหลายคนแล้วครับแต่ว่าเพิ่นบังใหม่ๆบ่เห็นเนาะครับเนาะอู้ดอกงามแม่งครับพี่น้อง ดอกนึงครับผมเก็บเลยครับ ปาดครับพี่น้อง มาพอแล้วครับพี่น้อง โอ้ย สีสันสวยงามแม่งเด้อครับเด้อ ละโงกเหลืองครับผม นี่ดอกหนึงครับ คุณนะครับเด้อดอกหนึงเด้อโอ้ย หาดอกงามๆครับพี่น้องเก็บกันเลยครับ เอาลุยกันเลยครับพี่น้อง ทีมทีเดียวสามดอกเลยครับ อุ้ย สามดอกด้วยครับเงานี้ครับ งามเลยครับพี่น้อง สุดยอดดีครับ อันนี้ จุ่ม จุ่มหนึ่งครับผม ครับดอกหนึ่งครับอยู่หมองจอดรถได้ครับเด้อ นี่ครับอยู่หมองจอดรถครับผม โอ้ พาเพื่อนมาแล้วครับเพื่อนสี่ขาครับมื้อนี้ เก็บกันเลยครับ ครับผมเดี๋ยวเวลากลับบ้านแล้วครับมาเบิ่งผลงานวันนี้กันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ก็จะมีเห็ดละโงก เห็ดกอเห็ดลังแหล่เห็ดขาวดินเนาะครับส่วนเห็ดขาวดินกับเห็ดลังแหล่ อ่าบริไทยเบิ่งด้วยครับเด้อ ครับบ่าวจอยขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทางไกลทางไกลพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิร์สุขสุขคนครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจอยขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ